เบิ่งคลิปทางออกกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นมาถนนใหญ่แล้ว คลิปทางออกกันยังงามไหมค่ะ คุณนะคะ จะออกไปหารถแล้วบัดนี้จะออกไปหารถแล้วนะคะ
กล้วย กล้วยอย่างเนี่ย กล้วยตา
มันเป็นกล้วยตานี้มันหรือเนี่ยเฮ้ยอย่าง
แต่นี้ไม่ให้ก็นี่
สวยค่ะสวย คุณนายแดงสวยมาก คุณนายหนูแดงสวยมาก ดูไม่ออกเลยไม่รู้ว่าดอกไม้หรือชุด ไปน้ำกันอำลำเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มาได้แล้ว
ก็จะพี่ผ่าติดแล้วควัน
ขนาดนี้ขึ้นไปไหน
ไป
สวยไหม
ก่อนที่
เดี๋ยวปีหน้าสวยกว่านี้อีกนะ ของปลอมมาของแท้เนี่ย
ของแท้ค่ะ
อันนี้อย่างนะปะนี้ มากอีหยัง
พริก งามหลายเนาะค่ะงามหลาย ค่ะงามหลายค่ะงามหลาย
ขายจริง
ย่านแม่นวันเนาะแดง
ดอกไม้แค่นี้ค่ะ ห้ามจับ
โอ้
โอ้
โอ้ห้ามจับ
เขือตุ๊กตาเนี่ยหนูเคยไปปลูกแล้วเออดกทั้งซี่ละ
เตี้ย โอ้
หนูสร้างมันเป็นน้ำ
อืม
ฟันถิ่นเลย ก็ยี่แพงหลาย
โอ้
ให้เป็นมะเขือตุ๊กตา
อืม
มันเป็นน้ำซะไปเจียวไว้นะกินก็บ่กินหรอก
เออ
แม่มันตุ๊กตาก็ตุ๊กตาอืม
แค่ประดับซื่อๆเตี้ย
น้ำมันแหลมกันยังไง เปียกคนขายอ่ะ
อืม
มันมาต้องเร่ง
ตั้งนั่ง
ต้องเร่ง ไปเที่ยวไปของน้ำไปยี่บิวะไปที่ของขึ้นนั่นขายของ โอ้ เขาพามาย่านเจ้าของหนาวไปปืนเขาอันนั่นน่ะ เขาอันโอยอินทนนท์นะ ย่านเจ้าของหนาวแล้วคืนขาย
สวนแม่ฟ้าหลวง
อีกนานไม่ถึงร้านข้าวซอย ลงนี่ไปกี่กิโลก็ไม่นานหรอก
โอ้ ตรงรถที่จอดรถนี่แม่จำได้แล้วบัดนี้
เออเมื่อกี้เห็น
จ้ะ จะเดินออกไปหารถแล้วค่ะ รถจอดรออยู่ทางโน้น จ้า โอ้
ไม่ได้หมดเป็นเงิน
จ้าอ่ะ
เออไม่งั้น
เนี่ยไปชมวิวเข้าไปน่ะยืนเดียวไปเห็นว่าถ้าคนมีน้ำหมอกอะ
เออวะ มาส่งเงินมามาสิเป็นแม่